วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ห้างพันทิพย์พลาซ่านะครับงามวงศ์วานนะเพื่อนๆตรงนี้ก็เป็น ตลาดนัดติดแอร์นะครับอยู่ที่ชั้น 8 ของห้างนะเพื่อนๆนะก็จะมี ของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนมากก็จะเป็นของมือสองนะครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับส่วนมากก็จะเป็นของที่มีคุณภาพ พอใช้ได้เลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะ ใครสนใจอยากมาหาของถูกของดีก็มาที่นี่ได้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมบรรยากาศภายในกันเลยนะครับ ของขายส่วนมากก็จะมีบรรดาเสื้อผ้านะครับของกินก็มีนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ของใช้ต่างๆรองเท้าก็เยอะนะเพื่อนๆนะของดีราคาถูกๆเลยเพื่อนๆมะม่วงก็มีนะมะม่วงดิบมะม่วงสุกนะเพื่อนๆ ของใช้ต่างๆของกิฟต์ช็อปก็มีนะเพื่อนๆนะ รองเท้ามือสองคุณภาพดีก็เยอะเลยนะเพื่อนๆนะก็ ลองมาเลือกมาหา ซื้อไปใช้กันได้นะเพื่อนๆ ผมก็เข้ามาซื้อ รองเท้ามือสองไปใช้แล้วนะครับผมหนึ่งคู่นะเพื่อนๆนะ ก็ดีนะครับ มีแบรนด์ด้วยนะเพื่อนๆพวก Nike พวก Adidas อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ตรงนี้เป็น ของเล่นเด็กนะครับหรือว่าพวกรถโมเดลนะเพื่อนๆแว่นตาก็มีนะครับเนี่ย เสื้อผ้า ราคาไม่แพงนะครับ20 บาท10 บาทก็มีนะเพื่อนๆนะเสื้อผ้า20 บาท50 บาทอย่างนี้นะครับมาหาซื้อกันได้ ตลาดนัดติดแอร์ตรงนี้เขาก็เพิ่ง คล้ายๆกับตกแต่งรีโนเวทใหม่นะเพื่อนๆนะก็ทาสีพื้นทาสี ภายในใหม่นะครับตรงนี้ ก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆ รองเท้านะครับ ผลไม้ เสื้อผ้าก็เยอะนะเพื่อนๆนะ นี่รองเท้า บรรยากาศก็สบายๆนะเพื่อนๆชิลๆนะครับเดินชิลๆสำหรับตลาดนัดติดแอร์ตรงนี้ก็จะเปิดวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะครับก็เปิด เหมือนเวลาห้างเปิดปกตินะครับประมาณ4 โมงเช้าถึงประมาณ 3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มกว่าๆนะเพื่อนๆก็เริ่มเก็บกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นโมเดลการ์ตูนนะเพื่อนๆนะ หลากหลายเลยนะครับเนี่ย
ตรงที่แบบว่าหัวมุมมันเป็นซีดีใช่ไหม
ใครชอบแบบเก็บสะสมนะครับอย่างนี้ก็ น่ามาเลือกเอาไปสะสมกันได้ กระเป๋า นี่ก็เป็นร้านรองเท้านะครับ ลองสวมลองใส่ กางเกงยีน บางร้านก็มีของหลากหลายเลยอย่างนี้ก็ร้านนี้ก็รองเท้าแว่นตา อะไรเนี่ยเยอะแยะหลากหลายเลยนะเพื่อนๆนะ เข็มขัด นี่เข็มขัดหนังหรือเปล่า
แล้วก็ 96,000 200 ตัวแล้วก็60,000ถ้าคนอื่นเอา
เสื้อผ้า รอง ตรงนี้เป็นของพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับสายชาร์จ ลำโพงบลูทูธจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้ส่วนมากจะเป็นมือสองนะครับเนี่ย จะเป็นของมือสองที่ใช้งานได้นะครับนาฬิกา นี่ครับชอบกีตาร์นะเพื่อนๆกีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่ง เสื้อผ้า กระเป๋า กระเป๋าก็ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆนะ ใบละ20 บาทก็ยังมีนะเพื่อนๆนะ20 บาท30 บาท60 บาทอย่างนี้นะครับ กระเป๋าก็เยอะนะเพื่อนๆร้านนี้ก็ หลากหลายเลยนะครับของสะสมแก้วอะไรต่างๆหลากหลายเลย แว่นตา พื้นที่ก็กว้างนะเพื่อนๆนะ ก็คิดว่าทั้งชั้นเลยนะครับเนี่ยเป็นตลาดนัดติดแอร์ตรงนี้ชั้น 8ทั้งชั้นนะเพื่อนๆนะ ตุ๊กตามือสองนะครับแต่ว่ายังดูสะอาดดูใหม่อยู่นะเพื่อนๆ ไฟโซล่าเซลล์ ก็มีนะครับเนี่ย ที่จงทิชชู่ แหวนเครื่องประดับ ที่นี่ก็จะมีนวดฝ่าเท้าด้วยนะเพื่อนๆนะอยู่โซนมุม โซนมุมของชั้นนะครับเพื่อนๆโซนนี้ก็จะเป็นพวกอาหารนะครับ จะเป็นบรรดาอาหารต่างๆตรงนี้ก็จะอยู่ฝั่งริมนะครับติด ผนังนะเพื่อนๆนะ มีน้ำดื่มน้ำส้ม ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นฮอทดอก ค็อกเทลไก่
สวัสดีครับผม
เวลาเราช้อปปิ้งแล้วก็เสร็จแล้วก็หิวนะครับก็มาทานหาอะไรรองท้องที่นี่ฮะได้นะเพื่อนๆนะ ไข่ม้วนอย่างนี้นะครับเนี่ย ไส้กรอกแดง ขนมจีบต้ม ขนมจีบต้มไก่ผสมกุ้งอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเอ็น มีที่ให้นั่งกินแบบสบายๆเลยเพื่อนๆ กล้วยก็มีนะครับกล้วยหอมกล้วยไข่ ตรงนี้เป็นผักอะไรนะ เป็นผักใบเหลืองนะเพื่อนๆนะกำละ20 บาท หมาล่านะครับตัวนี้ไม้ละ10 บาทเลือกได้เลยเพื่อนๆ น้ำผึ้งก็มีนะครับน้ำผึ้ง แกงมัสมั่นโรตี ร้านนี้ก็เป็นร้านขนมจีนน้ำยาต่างๆนะเพื่อนๆนะ ร้านนี้ก็จะเป็นขนมครกนะครับ ขนมครกหน้าซีฟู้ดนะเพื่อนๆมีกุ้งมีหมึกนะครับเนี่ยขนมครกร้านนี้น่ากินนะ ขนมครกหน้าซีฟู้ด ข้าวไข่เจียวนะครับร้านนี้ ในโซนฝั่งนี้ก็เป็นเครื่องดื่มต่างๆนะครับเป็นน้ำเป็นเป๊ปซี่โค้กอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ ใครอยากมาก็มาได้นะครับที่ พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 8 นะครับตลาดนัดติดแอร์นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ